Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.
ถ้าฟังเสียงเตือนจากเลขาธิการสหประชาชาติแอนโทนิโอ กูตาเรสเมื่อวานนี้ ประกอบกับคำแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเซอร์กี เลฟรอฟ และ ทูตสหรัฐประจำ ยู เอ็น ที่ แลกเปลี่ยนวิวาทะกันณที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแล้วก็ คงจะ เห็น สำนึกสัมผัสได้ถึงความเสี่ยง ว่าโลกเรากำลังเข้าสู่ภาวะการเผชิญหน้าของมหาอำนาจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับ มีการเตือนด้วยซ้ำไป จาก เจ้าหน้าที่ชั้นสูงของกระทรวงต่างประเทศรัสเซียที่ดูแลเรื่องข้อตกลง ไม่แพร่กระจายเทคโนโลยีอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย เจ้าหน้าที่คนนี้ของรัสเซียบอกว่า วันนี้ นโยบายสหรัฐที่มีต่อรัสเซียเป็นการเผชิญหน้า กำลังเข้าสู่ ขอบเหว ของความเสี่ยงที่อาจจะเกิดการเผชิญหน้าโดยตรง และ เมื่อไม่มีข้อตกลง สตาร์ท ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างสหรัฐกับรัสเซียว่าด้วยการที่จะ ไม่แพร่ กระจายเทคโนโลยีนิวเคลียร์ให้กับประเทศอื่นและจะรักษาดุลของการที่สองยักษ์ใหญ่มีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองไม่ให้เกินจุดที่เสี่ยงอันตราย ข้อตกลงนี้ถูกระงับใช้ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และถ้าหาก รัสเซียบอกว่า อเมริกายังเดินหน้าที่จะมีนโยบาย อันไม่เป็นมิตรกับรัสเซีย ความเสี่ยงที่จะเผชิญหน้าด้วยอาวุธนิวเคลียร์ก็สูงขึ้นตลอดเวลา แล้วก็มาสำทับด้วยบรรยากาศในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติเมื่อวานนี้ครับ โดยที่มีภาพ ซึ่งค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกับความเป็นจริง เพราะว่า รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซีย เซอร์กี เลฟรอฟไปนั่งหัวโต๊ะ ในฐานะประธานหมุนเวียนของคณะมนตรีความมั่นคง สหประชาชาติในเดือนนี้ สมาชิกของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติทั้งหมดมีสิบห้าชาติ มีห้าประเทศที่เป็นสมาชิกถาวร และทั้งหมดสิบห้าประเทศจะหมุนเวียนกันนั่งหัวโต๊ะ เดือนละคน เดือนนี้เป็นเวรเป็นคราวของรัสเซียครับ แต่ว่า มันก็เห็นภาพว่าถ้าคุณนั่งหัวโต๊ะ และกลไกของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติคือการพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หลีกเลี่ยงสงคราม พยายามป้องกันไม่ให้เกิดข้อพิพาทที่นำไปสู่การสู้รบแต่ปรากฏว่า คนที่เป็นประธานเมื่อวานนี้ คือผู้ที่เป็นคู่กรณีในสงครามยูเครนซะเอง มันก็เลยยาก ที่จะ ทำใจได้ครับว่ากลไกนี้จะสามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งที่นำไปสู่สงครามระดับโลกได้ เซอร์กี ลาฟรอฟพอนั่งปั๊บเนี่ยก็ นอกเหนือจากทำหน้าที่ประธานก็ยังมีแถลงการที่มาจาก ลาฟรอฟในฐานะเป็นตัวแทนของรัสเซียด้วย ออกมาโจมตี สหรัฐและยุโรปอย่างชัดเจน ว่าเป็นผู้ที่ก่อให้เกิดความตึงเครียดระดับโลก บอกว่ารัสเซียเองนั้นเพียงแต่ป้องกันตัวเองไม่ให้มีภัยคุกคาม อันเกิดจาก นาโต และสหรัฐ ที่พยายามจะ นำความไม่ปลอดภัย หรือภัยคุกคามมาประชิดติดกับชายแดนของรัสเซีย ลาฟรอฟบอกทำนองว่าสงครามยูเครนหรือสิ่งที่รัสเซียเรียกว่า ปฏิบัติการพิเศษทางทหารนั้นเป็นเพียงการป้องกันตัวเอง จากภัยพิบัติใกล้บ้าน แต่ลาฟรอฟบอกว่าสหรัฐ นาโต้โน่นแหละ ไปก่อเหตุ ไกลบ้านถึงขนาดในตะวันออกกลาง ลาฟรอฟถามว่าอเมริกานาโต้ไปทำอะไรที่อิรักไปทำอะไรที่ลิเบียทั้งๆที่อยู่กันคนละซีกโลกกับประเทศตัวเองแต่รัสเซียนั้นเพียงแต่ป้องกันจุดที่เกิดใกล้ๆบ้านตัวเองเท่านั้น ทันทีทันใด ก็มีเสียงตอบโต้จากทูต สหรัฐ ประจำ ยู เอ็น ทันทีครับ เพราะว่า ลินดาโทมัสกรีนฟิลด์นั้น เธอเตรียม ปะฉะดะไว้แล้วล่ะ บอกว่ารัสเซียนั่นแหละเป็นผู้ก่อให้เกิดวิกฤตระดับโลก รัสเซียนั่นแหละเป็นผู้บุกเข้าไปในยูเครนทั้งๆที่ไม่มีความจำเป็นทั้งๆที่ผิดกฎหมายทั้งๆที่ไม่มีการยั่วยุใดๆทำให้ หลักการอันศักดิ์สิทธิ์ของกฎบัตรสหประชาชาติที่เรากำลังประชุมกันอยู่นี้แหละหมายถึงว่าก็เรานั่งอยู่ในศูนย์กลางของคณะมนตรีความมั่นคงขณะนี้และเราก็เป็นผู้ต้องปกปักรักษากฎบัตรสหประชาชาติว่าด้วยการไม่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศไม่ละเมิดอธิปไตยประเทศอื่นไม่ละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนแต่ว่า ทูตสหรัฐก็ชี้ไปที่ ลาฟรอฟบอกว่ารัสเซียเป็นผู้กระทำการ ผิดต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องเรียกว่าซัดกันนัว และบรรยากาศก็ตึงเครียดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกันเลขา ยู เอ็น เองในฐานะเป็นแม่บ้าน แอนโทนิโอ กูตเรสก็ออกมาเตือนทุกฝ่ายกระมังครับ แต่ว่าก็ระบุเลยว่ารัสเซียเป็นคนบุกยูเครนทำให้เกิดปัญหา แล้วก็ยังบอกด้วยครับว่า ขณะนี้โลกเราอยู่ในขอบเหวที่เสี่ยงต่อสงครามมากที่สุด ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ตัวลาฟรอฟเองบอกว่า โลกขณะนี้มาถึงจุด ที่ มีความเสี่ยงอันตรายมากที่สุดตั้งแต่สงครามเย็น ถือได้ว่าทุกฝ่ายแหละครับกำลังจะบอกว่า โลกขณะนี้ เข้าสู่ จุดที่สุ่มเสี่ยง กับจะเกิดสงครามใหญ่ เป็นสงครามที่หนักที่สุดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาถ้าเกิด และเชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดสงครามรอบใหม่มันจะเป็นสงครามนิวเคลียร์ครับ มันไม่ใช่สงคราม อย่างที่เราเห็นแม้กระทั่งสงครามโลกครั้งที่สองก็จะไม่มี ระเบิดปรมาณูที่ลงที่ฮิโรชิมานางาซากิ ที่ปิดฉากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ถ้าเทียบกับ ความสามารถของระเบิดนิวเคลียร์วันนี้พลังทำลายนั้น เป็นร้อยร้อยเท่าครับ ดังนั้นสุดจะจินตนาการได้ถ้าหากมหาอำนาจไม่ใช้เวทีสหประชาชาติ ในการระงับ ความเสี่ยงใดๆ แทนที่จะเป็นการชี้นิ้วต่อว่าต่อขานกล่าวหากันอย่างที่เราเห็นอยู่วันนี้ ดังนั้นสงครามยูเครนอาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมใหญ่กว่านี้ก็ได้ถ้าหากกลไกสหประชาชาติเป็นอัมพาต และอย่างที่เราเห็นครับก็กลายเป็นเวทีของการชี้นิ้วกล่าวหากันมากกว่าที่จะเป็นเวทีแสวงหาทางออกร่วมกัน ก็หวังว่ายักษ์ใหญ่ทั้งหลายจะตระหนักครับ แล้วก็เราก็จะเห็นจีน ซึ่งก็มีตัวแทนอยู่ในคณะมนตรีความมั่นคงนะครับเป็นหนึ่งในห้า สมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคง บทบาทจีนที่สีจิ้นผิงบอกไว้ว่าจะทำหน้าที่เป็นคนกลางนั้น ก็ยัง ดูเหมือนริบหรี่อยู่ครับ ยังไม่สามารถสร้างศรัทธาความไว้วางใจให้กับทุกฝ่าย เพราะว่าก็ยังถูกมองว่ายังใกล้ชิดสนิทสนมกับฝ่ายรัสเซีย ฉะนั้นยื่นมือมาทางตะวันตกทางตะวันตกก็ยังหวั่นเกรงอยู่ นี่คือจุดหักเหที่ผมคิดว่า มันสุ่มเสี่ยงขณะเดียวกัน เราไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้อง พูดจาเจรจา ภาษาดุดัน ต้องตามมาด้วย การ ถกแถลงที่นำไปสู่ทางออกมากกว่าการที่จะไปเปิดศึกสงครามที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้ครับ
Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.